บทเรียนเพื่อการอภิบาล ห้าสิบสอง บท บทเรียนเพื่อการสร้างความเข้าใจ หลักการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องและเป็นพร
บทที่ห้าสิบเอ็ด การระวังรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณไม่ให้ถดถอย ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐาน และก็หลังจากนั้นจะอ่านพระคัมภีร์ฮิบรูบทที่สิบข้อสามสิบห้าถึงสามสิบเก้านะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาขอพระองค์อวยพรให้เรามีชีวิตคริสเตียนที่มั่นคงไม่หวั่นไหว และก็เดินหน้าก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องไม่ถดถอยด้วย ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นในการติดตามพระเจ้าของเรา ขอพระคุณพระองค์ที่ทำให้เรามั่นคง เราทั้งหลายจะมั่นคงอยู่ได้โดยพระองค์ผู้ทรงสถิตกับเราและปกป้องเรานำพาเรา ขอสร้างเราให้มีชีวิตภายในที่มั่นคงโดยผ่านพระวจนะตลอดเวลาด้วย เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู เอเมน ในพระธรรมฮิบรูบทที่สิบก็สามารถถึงสามสิบเก้านะครับ เราจะมีโอกาสได้อ่านด้วยกันในพระธรรมฮิบรูบทที่สิบก็ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ก็บอกว่า เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่าน ซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ ท่านทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั้น อีกไม่นาน พระองค์ผู้จะเสด็จมาก็จะเสด็จมาและจะไม่ทรงชักช้า แต่คนชอบธรรมของเรานั้น จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และถ้าความเชื่อของเขาเสื่อมถอย เราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย แต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอย และถึงซึ่งความพินาศ แต่เป็นคนที่เชื่อมั่น จึงทำให้ชีวิตปลอดภัย การถดถอยฝ่ายวิญญาณเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับคริสเตียนในทุกคนหรือทุกระดับ และก็ถ้าเกิดขึ้นกับใครก็จะนำผลเสียสู่ชีวิตคริสเตียนส่วนตัวของเขา และต่อขึ้นจากส่วนรวม และถ้าไม่รีบแก้ไขท่าทีให้ถูกต้อง สภาพการเหล่านั้นก็จะนำเขาให้พัฒนาไปสู่การหลงหายหลงออกนอกทางของพระเจ้าได้ในที่สุด นั้นถ้ามีท่าทีที่ถดถอย ท่าทีที่ไม่ถูกต้อง ท่าทีที่ทำให้ชีวิตเราเริ่มมีปัญหาออกห่างพระเจ้า มีความคิดแง่ลบต่างๆต้องรีบแก้ไขนะครับ ถ้าไม่รีบแก้ไข โดยวิธีทางที่ถูกต้องก็จะทำให้เรา ห่างพระเจ้ามากขึ้นถูกมารล่อลวงครอบงำความคิดมากขึ้นและสุดท้ายก็หลุดออกจาก การมีชีวิตอยู่กับพระเจ้าและอาจจะไปถึงจุดปฏิเสธพระองค์ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการระวังรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณไม่ให้ถดถอย สิ่งแรกที่เราเรียนรู้ก็คือน้ำพระทัยพระเจ้า พระองค์ทรง มีน้ำพระทัยที่ไม่ต้องการให้ คริสเตียนสักคนเดียวถดถอยหรือหันหลังกลับในการเดินติดตามพระเจ้าเหมือนที่ลูกาบทที่ เก้าข้อหกสิบสองว่าผู้ใดจับคันไถแล้ว ย่อมไม่หันหลังกลับ ถ้าถ้าหันหลังกลับก็ไม่สมควรแก่แผ่นดินของพระเจ้า ก็คือไม่สามารถที่จะเดินเข้าถึงแผ่นดินพระเจ้าที่แท้จริงได้ ก็ หลุดออกจากวงจรหลุดออกจาก ทางนั้นก็เลย หลงไประหว่างกลางทาง หรือไปทางข้างทางไม่ไปถึงเป้าหมายไม่เดินตรงเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้มีสักคนเดียวที่ถูกเลือกถูกเรียกเข้ามาเดินติดตามพระเจ้าเข้ามารับใช้พระองค์แล้ว เกิดการ หลงหาย ถดถอยหรือหันหลังกลับ และสิ่งต่อมาก็คือพระเจ้าไม่พอพระทัย ในคนที่ไม่รักษาความเชื่อและปล่อยให้ความเชื่อเสื่อมถอย พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยด้วยไม่เพียงแต่ไม่ต้องการแต่จะรู้สึกไม่พอพระทัยถ้าเรา หันหลังกลับหรือถดถอยหรือไม่ไปต่อกับพระเจ้า และแม้เมื่อเจอปัญหาต่างๆเหมือนคนอิสราเอลเมื่อเดินในถิ่นทุรกันดารมีปัญหาหลายอย่างระหว่างเส้นทางในการเดินติดตามพระเจ้าเพื่อจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันที่อุดมสมบูรณ์แต่ พอมีเรื่อง เอ่ออาหารการกินไม่เหมือนในอียิปต์ไม่สะดวกสบายอยู่ในถิ่นทุรกันดารขาดน้ำ ร้อนแห้งแล้ง เขาก็จะบ่นก็จะพูดแง่ลบแล้วก็จะรู้สึกว่ากลับอียิปต์ดีกว่าไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆดีกว่าติดตามพระเจ้าดูเหมือนยากลำบากมีปัญหาเมื่อไหร่มันจะถึงอุดมคติเป้าหมายพระพรสูงสุดของพระเจ้าสักทีนี่คือและสุดท้ายพระเจ้าก็ให้ตายในถิ่นทุรกันดาร พระองค์ก็ไม่ให้เขากลับหรอกแต่เขาก็ต้องตายในถิ่นทุรกันดารแล้วไม่สามารถไปต่อถึงเป้าหมายสูงสุดของพระเจ้า และก็ อีกสิ่งก็คือพระเจ้าหนุนใจเราให้ร้อนรนเอาจริงเอาจังรับใช้อย่างทุ่มเทมากขึ้นโดยเฉพาะในยุคสุดท้ายอย่างที่ฮิบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าก็ได้พูดไว้เช่นเดียวกันในฮิบรูบทที่ สิบข้อยี่สิบสามบอกว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้แล้วนั้น โดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อและขอให้เราพิจารณาตัวเองว่า จะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและกระทำความดี เราต้องหนุนใจกันและกัน เราต้องกระตือรือร้นเหมือนในพระธรรมโรมบทที่สิบสองนะครับข้อที่สิบเอ็ดพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ดก็ได้หนุนใจเราเช่นเดียวกันถึงเรื่องของการที่จะต้องมีชีวิตที่ กระตือรือร้นร้อนรนเสมอ ไม่เฉื่อยชา ในวิวในโรมบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดก็บอกว่า นอกจากนี้ บทที่โทษนะบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ดอ่าตะกี้ดูผิดไปนิดนึง ในก็ในบทที่สิบสองข้อสิบเอ็ด บอกว่าอย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้น ด้วยพระวิญญาณ จงปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าอ่อนละอาใจเฉื่อยชา ห่อเหี่ยวแต่จงมีจิตใจที่กระตือรือร้นหรือเรียกว่าร้อนรนฝ่ายวิญญาณพระเจ้าอยากให้เราร้อนรนเสมอเป็นไฟที่ไม่ดับมอด เป็นไฟที่ลุกโชนลุกโชติช่วงอยู่เสมอสว่างไสวอยู่เสมอ ไฟที่มันอ่อนเรื่อยๆเหมือนไฟตกนะครับไฟตกนี่ก็เดี๋ยวอะไรก็ดับหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสียหายเพราะไฟตก หุงข้าวก็ไม่ค่อยสุก ทำอะไรก็ไม่เต็มที่เพราะว่าไฟมันตกพี่น้องไฟฝ่ายวิญญาณเราต้องไม่ตก รักษาไฟให้ร้อนรนอยู่เสมอ คำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับการถดถอยฝ่ายวิญญาณก็มีอยู่ในพระคัมภีร์หลายตอนที่เกิดขึ้นกับบางคนที่ถ้าเขาไม่ระมัดระวังเขาก็จะกลายเป็นคนที่ถดถอยฝ่ายวิญญาณอย่างเช่น ในมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสามสิบพระคัมภีร์บางคน จะเป็นคนต้นบางคนจะเป็นคนปลาย คนที่เป็นคนต้นสุดท้ายจะกลายเป็นคนปลายอย่างไม่น่าเชื่อคนที่เป็นคนปลายคนท้ายคนไม่เอาเท่าไหร่กลับกลายเป็นกลับใจแล้วก็เอาจริงจังเราร้อนรน มาทีหลัง ดูเหมือนไม่มีวี่แววเลยแต่สุดท้ายก็เอาจริงจังขึ้นมาก็กลับใจก็สำนึกเหมือนอุปมาเรื่องพระเยซูบอกว่ามีคนใช้พ่อคนหนึ่งใช้ลูกไปทำสวนองุ่น ลูกคนโตคนแรกบอกว่า ไปไปเต็มที่เลย จะไปแน่โอเคไม่ต้องห่วงรับปาก แต่อีกคนหนึ่งบอกไม่ไปไม่ว่างไม่อยากทำ แล้วก็ ต่อมาก็คือหลังจากพูดแบบนั้นเสร็จ ตอบสนองแบบนั้นเสร็จคนแรก ตอบสนองดีพูดดีครับผมจะไปครับโอเคจะทำทุกอย่างตามที่พ่อบอกแต่จริงๆก็ไม่ทำเลยสักอย่างหนึ่ง แต่คนหนึ่งบอกไม่ทำ ดื้อดูเหมือนแย่แต่พอพอผ่านไปปั๊บเขาก็คิดว่าเออทำไมเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ทำไมเขาไม่รู้จักเห็นคุณค่า สิ่งที่พ่อแม่อยากให้ทำตอบสนองบุญคุณ เขารู้สึกสำนึกแล้วก็กลับใจแล้วก็ไปทำ เลยพระเจ้าบอกว่า พระเยซูบอกว่าคนไหนที่เป็นที่พอใจบิดาและเป็นคนที่ทำตามน้ำพระทัยบิดาคนที่สองนี่ครับแม้ การตอบสนอง แรกๆไม่เอาไม่ไม่โอเคไม่สนใจ ไม่เชื่อฟังแต่เมื่อเขากลับใจสำนึก เขาก็ทำแล้วก็ทำสำเร็จ ในคนหนึ่งพูดดีตอบสนองดีดูดีมากเลยตอบสนองดี ฟังเทศเอเมนเอเมนแต่ไม่ทำสักอย่างหนึ่ง ฟังแล้วจดเยอะมากเลยจดได้เต็มหน้าสองหน้ากระดาษแต่ไม่ทำถามอะไรก็ตอบได้หมด แต่ไม่ทำสักอย่างที่รู้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาถดถอยชีวิตเขาไม่ก้าวหน้าไม่เดินหน้ารู้มากแต่ความรู้ท่วมหัวก็เอาตัวฝ่ายวิญญาณไม่รอดจากบาปหรือการล่อลวงหรือไม่ พ้นจากสภาพปัญหาเดิมๆในถิ่นทุรกันดารของชีวิตของเขาวนเวียนอยู่ตรงนั้นไม่ก้าวหน้าไม่ทะลุเข้าคานาอันสักที แล้วก็ งั้นเราเห็นว่าตัวอย่างในมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสามสิบบอกว่าบางคนที่เป็นคนต้นก็จะกลับกลายเป็นคนท้ายบางคนที่เป็นคนท้ายก็กลับเป็นคนต้นเนี่ยหมายถึงว่าไม่ตอบสนองพระเจ้าอย่างเต็มที่ ดูเหมือนตอบสนองแต่ก็ยังมี ขีดจำกัดหรือมี ข้างในลึกๆที่ยังไม่เต็มที่เหมือนดิน บนหิน คือโตเร็ว งอกเร็วแต่ลึกๆก็คือข้างในยังแข็งข้างนอกอ่อนตอบสนองฉาบฉวยแต่ลึกๆเอาจริงเอาจังไม่ไม่โอเคไม่ยอม และสุดท้ายเขาก็ ไปไม่ได้เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ต้องเหยียดต้องพิสูจน์ต้อง ตอบสนองที่มากขึ้นหรือมากกว่านั้นเขาก็ถอย มาได้ระดับหนึ่งแต่พอจะไปต่อโอ้โหไม่ไหวก็เลยถอย เหมือนคนปีนเขาเมื่อขึ้นไปถึงครึ่งกลางเขาแล้ว มันกำลังจะถึงแล้ว ค่อนไปแล้วแต่เหนื่อยและท้อแล้วก็เลิกและลงเขาซะ ทั้งที่มันมาไกลแล้วและไปอีกไม่นาน ลำบากอีกนิดนึงก็ถึงเป้าหมาย ท้อซะก่อน ใจไม่ถึงก็แล้วใจไม่ถึง ความเชื่อไม่พอการเหยียดไม่ไม่เต็มที่ และก็มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสองก็บอกบอกถึงการถดถอยในยุคสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับผู้เชื่อให้เรามาดูมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสองนะครับพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสองก็บอกว่าความรักของคนหมู่มากจะเยือกเย็นลงเพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป แต่ผู้ใดที่ทนได้ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด เอาเห็นว่า ความรักเยือกเย็นแล้วก็ข้อที่สิบก็บอกว่าคราวนั้นคนเป็นอันมากจะถดถอยไป และอายัดกันและกัน ทั้งจะเกลียดชังซึ่งกันและกันด้วย คนจะถดถอย คราวนั้นคนเป็นจำนวนมากจะถดถอย ก็คือไม่ติดตามพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าไม่เอาพระเจ้าไม่รับใช้พระเจ้า แล้วก็ความรักของคนก็จะเยือกเย็นลงตามสถานการณ์ที่เลวร้ายสภาพจิตใจที่ตกต่ำ คนก็รักกันน้อยลงเกลียดชังกันเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ หาแต่ผลประโยชน์ไม่สนใจภาพรวมหรือส่วนรวม หรือผู้อื่นหรือแม้กระทั่งไม่เห็นแก่พระเจ้าไม่เห็นแก่คริสตจักรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความถดถอยเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ยุคสุดท้ายเมื่อเรากำลังเข้าสู่ภาวะของการ ใกล้ยุคสุดท้ายสภาพสังคมมันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆและปัญหาต่างๆก็มีมากมายนั้นคนที่ไม่เดินกับพระเจ้าไม่เติบโตไม่มั่นคงไม่เอาจริงเอาจังก็จะ ถูกกลืนหรือถดถอยถูกกดดันบีบคั้นจนกระทั่งชีวิตฝ่ายวิญญาณแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็ ล้มลงในที่สุดไม่เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังด้วยซ้ำไป ในสองทิโมธีบทที่สามก็พูดถึงลักษณะชีวิตของคนในยุคสุดท้ายที่มีความเสื่อม อย่างมากและโดยความเสื่อมนี้ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้เชื่อที่อยู่ในสังคมนั้นเช่นเดียวกัน ในสองทิโมธีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าก็พูดถึง คำพยากรณ์เรื่องการถดถอยนี้ของคนในยุคสุดท้ายสภาพการเปลี่ยนแปลงความเสื่อมของชีวิตคนจิตใจคน นั้นไม่แปลกใจเลยที่วันนี้สิ่งเหล่านั้นมันก็เห็นได้ในชีวิตของคนในสังคมความเสื่อมทางศีลธรรมจิตใจ หรือศาสนาก็เสื่อม เพราะอะไรเพราะว่า มันเข้าสู่ยุคสุดท้ายที่มารกำลังทำงานมากขึ้นชีวิตของคนก็เปลี่ยนไปในทางลบ ถ้าไม่ยอม มีพระเจ้า และมีพระคำพระเจ้าเข้ามาในชีวิต สองทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งบอกว่าแต่จงเข้าใจข้อนี้คือว่าในสมัยจะสิ้นยุคนั้นจะเกิดเหตุการณ์กลียุคเพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังคำบิดามารดาอกตัญญูไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมไม่ให้อภัยกันใส่ร้ายไม่ยับยั้งชั่งใจดุร้ายเกลียดชังความดีทรยศมุทะลุหัวสูง รักความสนุกสนานยิ่งกว่ารักพระเจ้าถือศาสนาแต่เพียงเปลือกนอกส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับคนเช่นนี้ท่านอย่าคบเลยพระคัมภีร์บอกว่าถือศาสนาแต่เปลือกนอก รักความสนุกสนานยิ่งกว่าพระเจ้าเห็นแก่ตัวเห็นแก่เงินเย่อหยิ่งจองหอง ไม่เชื่อฟังบิดามารดานี่คือลักษณะของคนในโลกนี้ในยุคสุดท้ายมันจะเสื่อมลงในทางจิตใจทางศีลธรรมและมีอาการพฤติการออกมานั้นบางครั้งคริสเตียนที่อยู่ในโลกและไม่เติบโต ก็อาจจะถูกครอบงำด้วยอิทธิพลของความเสื่อมของสังคมที่เขาก็อยู่ในสังคมและก็รับอิทธิพลแล้วก็ใช้ชีวิตที่แบบเหมือนคนในสังคมและไม่ก้าวหน้าไปกับชีวิตที่แตกต่าง โดดเด่นยิ่งชัดเจนระหว่างโลกกับพระเจ้าระหว่างคนเนื้อหนังกับคนฝ่ายวิญญาณ มันเป็นเหมือนสีเทาๆไม่ขาวแต่เวลากันก็เหมือนไม่ดำ มืดเหมือนเมื่อก่อน แต่ไม่ขาวก็คือเทาๆชีวิตคริสเตียนสีเทา คือไม่เป็นสีขาวตามที่พระเจ้าต้องการชีวิตไม่ได้สำแดงพระเจ้าและมีสง่าราศีและมีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่สามที่เราเรียนรู้นอกจากการรู้น้ำพระทัยพระเจ้าในเรื่องความไม่ปรารถนาให้เราถดถอยรู้ถึงเรื่องคำพยากรณ์ถึงการจะถดถอยของคนในยุคสุดท้าย แต่ว่าสิ่งที่สามที่พระเจ้าอยากสอนเราผ่านบทเรียนนี้คือผลเสียของการถดถอยฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนและคริสตจักรถ้าคริสเตียนถดถอยคริสตจักรถดถอยเนี่ยอะไรเกิดขึ้นหนึ่งชีวิตฝ่ายวิญญาณจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆชีวิตก็จะตกต่ำลงเรื่อยๆท่าทีเริ่มแย่ลงไม่ดี ท่าทีแง่ลบมีมากขึ้นเรื่อยๆความคิดแง่ลบ การ อ่อนกำลังลงเมื่อก่อนร้อนรนมากเมื่อก่อนเอาจริงเอาจังเมื่อก่อนเต็มที่ แง่บวกตลอดเดี๋ยวนี้ พูดแง่ลบตลอด ไม่ชื่นชมยินดีในพระเจ้าไม่เห็นคุณค่าพระเจ้าและการรับใช้และคริสตจักร มีแต่วิจารณ์คนนู้นคนนี้ แล้วก็มีคำพูดที่บ่น ในสถานการณ์ต่างๆไม่มีการขอบคุณพระเจ้า และก็ผลเสียต่อมาคือคนภายใต้ดูแลก็ จะไม่ถูกดูแล ปั่นป่วนสะดุดหมดกำลังใจพอก็ถดถอยก็ก็ทิ้งงานพระเจ้าก็ทิ้งคนทิ้งความรับผิดชอบ แล้วก็ไม่ อยากทำอะไรแล้ว และงานที่พระเจ้าทรงเจิมทรงมอบหมาย ก็เสียหายมากในมือของเขาและสุดท้ายเขาก็ต้องถูกถอดถอนและก็มีคนใหม่ก็มาแทนที่ สิ่งต่อมาก็คือทำให้การเจิมและไฟแห่งความร้อนรนในฝ่ายวิญญาณค่อยๆดับมอดลงไปจนดับสนิท ก็เลยหลีลงเรื่อยๆแล้วก็ดับ เหมือนไฟถ่านค่อยๆหลีลงค่อยๆมอดลงไปเรื่อยๆจนดับสนิทหยุดชะงักการเติบโต ไม่ไปกับพระเจ้าและมีรอวันถดถอยและหลงหาย สิ่งที่ต่อมาก็คือทำให้ชีวิตไหลไปสู่กับดักของผีมารซาตานจนสุดท้าย อาจจะถึงขั้น หลงหายและปฏิเสธพระเจ้า มารก็คงไม่ปล่อยไว้แค่จุดตรงนั้นแต่จะพาต่อไปถึงจุดปฏิเสธพระเจ้าและก็สูญเสียความรอด ไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง เมื่อเราถอยไปเรื่อยๆ เราก็ห่างพระเจ้ามากขึ้น และเราก็ใกล้มารมากขึ้นด้วย เหมือนกับเรือที่เมื่อไหร่ที่มันออกหลุดจากสมอคือสมอหลุดที่ปักแน่นทำให้มันไม่ไปไหนมีคลื่นลมมากแค่ไหนซัดมาแค่ไหนมันก็ยังแกว่งไปแกว่งมาแต่มันไม่หลุด มันไม่ไปไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเพราะว่าสมอ ผูกติดอยู่ แต่ว่าเมื่อไหร่ถอนสมอ และไม่มีสมอแล้ว ไม่มีเชือกไม่มีอะไรมัดไม่ไม่มีหลักแล้ว สุดท้ายคลื่นพัดมาก็ซัดไปเรื่อยๆพอซัดไปเรื่อยๆมันก็ค่อยกระเด็นออกไปจากฝั่ง ไกลเรื่อยๆไกลเรื่อยๆจนในที่สุดนู่น ไม่เห็นเรือเลยอยู่ไกลมาก เมื่อก่อนอยู่ใกล้คริสตจักรใกล้พระเจ้าใกล้ผู้นำแต่นี่ห่างมากห่างจนไม่เห็น ชีวิตคริสเตียนของเขาไม่เห็นวิถีการติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริงของเขาอีกต่อไปเหมือนกับชาวโลกเหมือนกับคนไม่มีพระเจ้า และเหมือนกับคนไม่เชื่อพระเจ้าด้วย สุดท้าย ก็คือสิ่งที่สี่ยังไม่สุดท้ายนะครับสิ่งที่สี่สาเหตุของการถดถอย ความโลภและการลักวัตถุ หนึ่ง ทิโมธีบทที่หกให้เรามาดูด้วยกันหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่ เก้าถึงสิบนะครับข้อที่เก้าถึงสิบก็ว่า จริงๆข้อที่เจ็ดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใดเราก็ไม่เอาอะไรออกไปจากโลกฉันนั้นถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้าก็ขอให้เราพอใจด้วยสิ่งของเหล่านั้นเถิดส่วนคนเหล่านั้นที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในข่ายของการเย้ายวนและติดบ่วงแล้วขอและในความปรารถนานานาที่ไร้ความคิดและเป็นภัยแก่ตัวซึ่งทำให้คนเราต้องถึงความพินาศเสื่อมสูญไปด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลและเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมในความทุกข์ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ว่าความรักเงินความรัก ความโลภ ความอยากร่ำรวยความปรารถนาที่ผิดๆก็พาเราไปสู่การ หลงจากทางพระเจ้าและจมอยู่ในความทุกข์ ที่ เต็มด้วยความ อ่อนแอหรือความสูญเสียสิ่งดีฝ่ายวิญญาณความโลภการรักวัตถุต้องระวังอย่าให้เงินเป็นพระเจ้าอย่าให้สิ่งใดสำคัญกว่า ชีวิตฝ่ายวิญญาณและการเดินกับพระเจ้าของเรา เพราะเราอยู่ในทางพระเจ้าพระคัมภีร์ว่า มีทุกอย่างเพียงพออยู่แล้วและให้เราพอใจในการจัดเตรียมกับพระเจ้าขาดเหลืออะไรก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าให้มีสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น แต่อย่าทิ้งพระเจ้าเพื่อไปได้สิ่งเหล่านั้นอย่าให้สิ่งนั้นสำคัญกว่าพระเจ้าในชีวิตของเรา และอันต่อมาก็คือสาเหตุของการถดถอยนะครับการไม่ยินดีไปกับพระเจ้ามากขึ้น ตามการเรียกร้องของพระเจ้า เหมือนกับการเดินไปน้ำลึกกับพระเจ้าเหมือนเอ่อ ที่เอเสเคียลได้เห็นภาพนิมิต ที่พระเจ้าให้เขาเห็นว่า เมื่อเขาอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าเดินกับพระเจ้านั้นพระคัมภีร์บอกว่ายิ่งเดินไปเรื่อยๆก็ลึกขึ้นวัดไป หนึ่งพัน ศอกก็ลึกแค่นี้พอวัดไป หนึ่งพัน ศอกก็ลึกขึ้นถ้าเราเดินกับพระเจ้าจริงๆเนี่ยยิ่งวันเรายิ่งลึกกับพระเจ้า ไม่ใช่ยิ่งวันยิ่งตื้นเขินกับพระเจ้า ขอพระเจ้าให้เราเป็นคนที่ลึกกับพระเจ้ามากขึ้น เมื่อเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็ ไม่รู้จากอะไรดำเนินชีวิตแบบยังไม่ค่อยเข้าใจแต่วันนี้ไปกับพระเจ้าเต็มที่ลึกซึ้งกับพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเคลื่อนไปกับพระเจ้าอย่าง ไม่มี สิ่งใดเป็นข้อจำกัด พระเจ้าเคลื่อนยังไงเราก็ตอบสนองง่ายมากไวกับพระวิญญาณ นั่นคือยอม ตายต่อตัวเองไปกับพระเจ้าอย่างเต็มที่ และก็สิ่งต่อมาที่เป็นสาเหตุของการถดถอยคือการเจอปัญหาแรงกดดันเกินกำลังไม่มีทางออก ไม่สามารถปรึกษาใครหรือไม่ยอมปรึกษาใครเกิดความเครียด ในที่สุด แล้วก็ไม่เข้าหาพระเจ้าด้วยก็เลย ชีวิตก็หลุด ออกจากวงจรของพระเจ้าด้วยปัญหาเหล่านั้นเช่นมีปัญหาการเงิน ก็ไปหางานทำที่อื่นแล้วก็อยู่แบบไม่มีโบสถ์ไม่ได้เข้าโบสถ์อีกเลยเพื่อแก้ปัญหาการเงินเหมือนครอบครัวนานาโอมีอามีเมเลกมีปัญหาการการอาหารก็ หาทางออกด้วยความคิดของตัวเองและสุดท้ายยิ่งแย่กว่าเดิมแต่คนที่อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าและพึ่งพาพระเจ้าขอพระคุณพระเจ้าที่เราอยู่อยู่รอดในการอดทนพระเจ้าก็ให้เขาทนมาถึงระยะหนึ่งและหลังจากนั้นพระพรก็ หลั่งไหลมา ความลำบากนั้นก็ผ่านไปโดยการยืนหยัดอยู่ในพระเจ้ามีพระคุณเพียงพอสำหรับเขา และก็หรือการท้อใจผิดหวัง ไม่เกิดผลไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้าหรือล้มเหลวบ่อยๆก็จะทำให้ถดถอยการรับใช้ไม่เกิดผลเต็มที่อย่างที่คาดคิด หรือเกิด ปัญหาหลายอย่างเข้ามากดดัน ก็รู้สึกท้อท้อถอยห่อเหี่ยว มีความกลัวไม่วางใจพระเจ้าในหลายๆเรื่องในชีวิตหวั่นเกรงอนาคตที่ เรา รู้สึกว่าเราไม่มั่นคงรับใช้พระเจ้า รายได้ ค่าตอบแทนโอ้โหมันไม่รู้สึกว่ามันจะดูแลลูกได้ไหมลูกจะเรียนมหาลัยอย่างนู้นอย่างนี้ก็เกิดความกลัว ไม่วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะดูแลเราเมื่อเรามารับผิดชอบดูแลงานพระเจ้าตามการทรงเรียกพระองค์จะไม่ทิ้งเหมือนที่พระองค์ไม่ทิ้งเอลียาและพระองค์อวยพรคนมากมายที่เดินติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อและจริงใจและจริงจังเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อความไว้วางใจพระเจ้าและ พึ่งพาพระองค์ติดสนิทกับพระองค์และเราจะสัมผัสถึงการที่พระเจ้าดูแลเราอย่างดีเลิศและไม่ทอดทิ้งเราจริงๆ อันที่ห้าวิธีการรักษาชีวิตของเราไม่ให้ถดถอยหนึ่งรักษาชีวิตในความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าให้มั่นคงสม่ำเสมอทุกวันชีวิตเฝ้าเดี่ยวต้องดี ถ้าเราจะไม่อยากถดถอยนะใกล้ชิดพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันเฝ้าเดี่ยวจริงๆอ่านคัมภีร์อธิษฐานนมัสการไว้ทุกวันคุยกับพระเจ้า มีอะไรก็ คุยกับพระองค์สิ่งที่สองคือปรึกมีปัญหาอะไรก็ แก้ไขไม่ได้ก็รีบปรึกษาผู้นำพี่เลี้ยง รับการช่วยเหลือฝ่ายวิญญาณเพื่อรับการปลดปล่อยอย่างถูกต้องโดยเร็วมีปัญหาอะไรก็เข้าหาพระเจ้าและเข้าหาผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ที่ดูแลชีวิตเราช่วยเหลือเราให้คำปรึกษาแก่เรา เพื่อเราจะไม่โดดเดี่ยวแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดตามความคิดหรือตามแรงกดดัน อันที่สามรักษาความสัมพันธ์ สนิท และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพี่น้องในคริสตจักรถ้าเราไปโบสถ์สม่ำเสมออยู่ในกลุ่มเซลล์กลุ่มสามัคคีธรรมมีอะไรก็สามารถปรึกษาพี่เลี้ยงผู้นำ ที่จะช่วยเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันแบ่งปันกันหาทางออกร่วมกันในปัญหาที่เกิดกับเราอย่างน้อยที่สุดเขาก็อธิษฐานเผื่อเรา และก็พยายามช่วยเราเต็มที่บนความผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักร และก็ต่อมาก็คือถ้าเกิด สี่ถ้าเกิด ความรู้สึกถดถอยในใจรีบอธิษฐานสารภาพบาป รีบกลับใจฟื้นฟูท่าทีให้ถูกต้องกับพระเจ้า และอธิษฐานเจาะจงกับปัญหาที่ทำให้เราเครียดปัญหาที่กดดันเราหรือปัญหาที่เราทุกข์ใจโกวนกวาย ไม่มีสันติสุขและก็รู้สึก ห่อเหี่ยว ท้อแท้รีบเข้ามารับกำลังจากพระเจ้า เหมือนกับเอลียารับใช้ไปพอเจอปัญหาตอนเกิดผลก็ตื่นเต้นมีความสุขยิ่ง ชื่นชมยินดีพอเจอคำขู่ของนางเยเซเบลหนีเลยครับหนีไปสี่สิบวันสี่คืนพระเจ้าก็ตามไป แล้วก็ให้ทูตสวรรค์เอาขนมปังร้อนๆไปให้กินพอมีกำลังก็หนีต่ออีก แล้วตอนหลังมาพระเจ้าก็บอกจะหนีไปไหนจะหนีทำไมในเมื่อ พระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือปัญหาทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็พูดกับเขาว่าพระองค์จะอยู่ยังอยู่กับเขาอยู่ไม่ว่าสถานการณ์มันเงียบๆหรือยังไม่มี ความตื่นเต้นหรือคำตอบที่ยิ่งใหญ่ก็ตามแต่พระองค์ก็ยังอยู่เขาและไม่ทิ้งเขา นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าเขาท้อเขากลัวถูกขู่ จดจ่อกับปัญหามากเกินไปจดจ่อกับคำขู่ของมารซาตานและสภาพจิตวิญญาณก็ห่างเหินพระเจ้ากำลังตื่นเต้นในความสำเร็จลืมการติดสนิทพึ่งพาเหมือนตอนมีปัญหาก็อธิษฐานมากตอนมีปัญหาน้อยไม่มีปัญหาก็ไม่ค่อยอธิษฐานไม่ค่อยติดสนิทพระเจ้าก็มักจะเป็นจุดอ่อนที่ถูกจะถูกมารโจมตีได้ง่าย สุดท้ายคือตระหนักว่าการถดถอยไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ไม่ได้มาจากพระเจ้า และเป็นงานของมารซาตานที่ต้องการทำลายชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา เราต้องรีบต่อสู้กับมันต่อสู้กับความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและนำจิตวิญญาณเรากลับมาอยู่ในที่ทรงสิทธิ์ของพระเจ้า ร้องทูลขอ การฟื้นฟูจากพระเจ้าการช่วยเหลือจากพระองค์และเราก็จะมีกำลังขึ้น หรือให้พี่น้องหลายคนอธิษฐานเผื่อเราว่าช่วงนี้เราอ่อนกำลังช่วงนี้เรา ห่อเหี่ยวเรามีปัญหาเยอะมากเรารู้สึกอ่อนกำลังลงช่วยเราด้วย และเราก็จะรับกำลังผ่านพี่น้องในพระวรกายของพระเจ้าที่พร้อมที่จะหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันและเดินไปด้วยกันในแผนการของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ที่ชีวิตคริสเตียนของเราจะผ่าน สถานการณ์บางช่วงที่อาจจะมีบ้างที่เราอ่อนกำลังท้อถอยห่อเหี่ยวมีปัญหากดดันหลายอย่างให้เราได้สัมผัสพระเจ้าและก็สัมผัสความรักของพี่น้องและถูกปกคลุมฝ่ายวิญญาณและไม่พ่ายแพ้การล่อลวงของมารด้วยสถานการณ์เหล่านั้นพระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอพระองค์ช่วยเราทุกคนที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆได้โดยพระคุณพระองค์แม้บางช่วงเวลาของชีวิตและการรับใช้ของเราอาจจะมีความถดถอยห่อเหี่ยวมีแรงกดดันมีภาระหนักที่เกินกว่าที่สภาพจิตใจจิตวิญญาณเราจะแบกรับได้ขอพระคุณพระเจ้ามาถึงเราในเวลาเหล่านั้นขอพระคุณพระเจ้าผ่านคริสตจักรผ่านพี่น้องผ่านผู้นำปกคลุมเรานำพาเราช่วยเหลือเราเสริมกำลังเราให้เราเป็นผู้ที่เสริมกำลังกันและกันเสมอและเดินไปด้วยกันไปถึงเป้าหมายสูงสุดของพระองค์ในการติดตามพระเจ้าบนโลกนี้และการเกิดผลสูงสุดตามที่พระองค์ต้องการเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมน